ชุม เชิญครับท่านกรพจน์ครับเชิญ
ขออนุญาตท่านประธาน1 นาทีฮะในเรื่องที่2ในส่วนของสืบเนื่องมาจากการที่ทางวุฒิสภานะครับเปิดให้มีการหารือของเพื่อนสมาชิกต่อที่ประชุมในช่วงเวลา 8:15 น.ถึงเวลา 9:30 น.ก่อนที่มีการประชุมปกตินะครับ ทางสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่เนี่ยได้ลงพื้นที่และใกล้ชิดของพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับทำให้ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ได้รับทราบปัญหาต่างๆบางครั้งสมาชิกของพวกเราเนี่ยมาเข้าคิวนะครับในช่วงเช้าทุกวันอังคารเนี่ยมันจำนวนคิวมันเกินมากกว่า15 คน 15 ท่านด้วยกันเนี่ยนะครับทำให้ปัญหาที่จะนำเสนอต่อสภาแห่งนี้นะครับไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรบางครั้งเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่ต้องรอการแก้ไขและบางครั้งเป็นเรื่องเรื้อรังนะครับก็ขออนุญาตท่านประธานหารือในเรื่องของการเพิ่มจำนวนวัน นะครับเพิ่มจำนวนวันและเวลาให้แก่ปัญหาการปรึกษาหารือในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นวันจันทร์นะครับช่วงเวลาประมาณสัก 8:30 ถึง 9:30 เนี่ยขออนุญาตท่านประธานหารือด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ